สวัสดีครับพวกเรา IT Hero นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของความสามารถใหม่ที่มีอยู่ในตัวของระบบ Windows 10 หรือว่า Windows 10 นะครับ ความสามารถตัวนี้เรียกว่า Multiple Virtual Desktop นะครับ Multiple Virtual Desktop เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ลักษณะการทำงานของเราเนี่ยจะทำงานบนหน้าจอ Desktop ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างสมมติว่า เปิด Google Chrome ไว้ เปิด YouTube ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เปิด Line แล้วก็เปิดไฟล์เอกสารนะครับ แล้วก็เปิดเมลนะครับ ก็จะเปิดหน้าต่างไว้หลาย ๆ อันบนหน้าจอ Desktop นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็ทำกันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับ ที่แบบเราจะต้องมาคอยแบบยุบเอกสารทีละอันทีละอันอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้อยู่หน้าจอเดสก์ท็อปแบบเนี้ย แล้วพอเรายุบไปเนี่ย ตัวเอกสารต่างๆ มันก็จะถูกซ่อนไว้ตรงปุ่มตรงแถบ taskbar ข้างล่างนะครับ เยอะๆเงี้ย วันนี้ผมก็จะมาแนะนำฟังก์ชัน multiple virtual Desktop ที่เราสามารถ create new desktop ขึ้นมาใหม่ เพื่อแยกงานเอกสารต่างๆเนี่ยออกจากกันได้โดยง่ายเลยนะครับ สังเกตตรง taskbar ข้างล่างนะครับ ตรงสัญลักษณ์คำว่า task view task view เนี่ย สมมุติเรากดตรง task view ขึ้นมานะครับ มันก็จะโชว์ว่าสิ่งที่เราเปิดไว้บนคอมพิวเตอร์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มองไปมุมบนนะครับ ก็จะมีคำว่า new desktop new desktop ก็คือว่าเราก็สามารถเปิด new desktop ขึ้นมา มันก็จะเป็นการ open หน้าต่าง desktop ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมคลิกตรง new desktop เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จะได้หน้า desktop อันใหม่ขึ้นมาโดยที่ไม่มีงานอะไรเปิดค้างไว้เลยนะครับ สมมุติเราจะย้อนกลับไปหน้า desktop หนึ่งที่เราเปิดงานเอกสารทิ้งไว้เยอะๆครับ เราก็กดปุ่ม Windows แล้วก็แท็บนะครับ ก็จะโชว์หน้าจอ desktop ให้นะครับ เราก็เลือกไป desktop หนึ่งก็จะมีงานเอกสารที่เราเปิดทิ้งไว้นะครับพวกนี้ทิ้งไว้ต่อไปเรามาเริ่มเลยครับ คือเราจะแยกเนื้องานแต่ละอย่างเนี่ยให้ออกจากกันนะครับ โดยที่เราได้ create desktop 2 ไว้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นหน้าเปล่าๆก็คือว่าเราก็ไปปุ่ม Task View ได้ครับ หรือว่าเพื่อความสะดวกเราไม่อยากเลื่อนเมาส์ไป Task View แล้วก็กดตรง Windows แล้วก็แท็บนะครับ มันก็จะโชว์หน้าต่างตรงนี้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะย้ายงานที่เป็นงานเอกสารเนี่ยมาไว้หน้าเดสก์ท็อปผมก็แค่ คลิกตรงเอกสารเนี่ยครับ ใช้เมาส์ลากเข้าไปในกรอบนะครับ ตรงเดสก์ท็อป2แล้วก็ ปล่อยนะครับ แล้วผมก็ถ้าเกิดว่าผมจะเอา อีกพวกเมลเข้าไปตรงหน้าเดสก์ท็อป2อีกผมก็แค่เอาเมาส์ไปชี้ตรงเดสก์ท็อป1แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ผมก็จะไปที่ ไอคอนเมลแล้วก็ลากเข้าไปวางนะครับ แล้วผมก็มาเปิดหน้าเดสก์ท็อป2ก็จะเป็น สิ่งที่ผมลากเข้ามานะครับ หน้าเดสก์ท็อป2แล้วเราจะสลับไปหน้าจอเดสก์ท็อป1ยังไงนะครับ ก็คือว่า ตรงปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีคำว่า Control อยู่นะครับ Control บวก Windows แล้วก็ลูกศรซ้ายนะครับ ลูกศรซ้ายก็คือผมคลิกปึ๊บ ก็จะสลับมาหน้าจอเดสก์ท็อป1ที่ผมเปิด YouTube ทิ้งไว้นะครับ ก็จะเปิดหน้า YouTube ทิ้งไว้ แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าผมจะสลับไปหน้าจอเดสก์ท็อป2ก็เหมือนเดิมครับ ปุ่ม Control Windows แล้วลูกศรขวาก็จะมาหน้าจอเดสก์ท็อป2ให้นะครับ ก็จะเป็น งานเอกสารผมก็สามารถทำงานได้เลย ถ้าเกิดว่า ผมอยากจะ create ขึ้นมาเป็นหน้าจอเดสก์ท็อปเปล่าๆอีกรอบหนึ่งผมก็แค่กดปุ่ม Windows แล้วก็ Tab นะครับ แล้วผมมาเลือกเป็น New Desktop 3 ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าเปล่าๆว่างๆได้เลยนะครับ ก็คือ ง่ายมากเลยนะครับ ที่เราจะ create new desktop ขึ้นมาหลายๆ desktop เพื่อสามารถจัดการกับไฟล์งานไฟล์เอกสาร ต่างๆ ของเราบนไฟล์ต่างๆ บนคอมพิวเตอร์ของเราได้โดยง่ายมากเลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการแนะนำฟังก์ชันที่มีอยู่ในตัวของระบบ Windows 10 นะครับ Windows 10 เนี่ย ฟังก์ชันที่เรียกว่า Multiple Virtual Desktop เนี่ย ให้เราสามารถ เลือกใช้งานได้โดยง่ายเลยนะครับ trick ดีๆสำหรับผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์หรือว่ามนุษย์เงินเดือนอย่างเราเนี่ย เวลาเราทำงานมันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้น แล้วก็วิธีนี้ก็คือว่า มันสามารถทำให้เราแบบ happy กับการทำงาน เพราะว่าแบบ มันดูแล้วมันง่ายครับ ตรงนี้ สลับมาหน้าจอแต่ถ้าเกิดว่าแบบ เราจะปิด taskbar พวกนี้ไปยังไง คือแบบเราไม่เอาละเราแบบ พอละ เราก็แค่กด Windows แล้วก็ Tab นะครับ ขึ้นมามันก็จะขึ้น Desktop 1 Desktop 2 Desktop 3 นะครับ แล้วก็กดกากบาทได้เลยครับ ปิด Desktop ก็จะเหลือแค่ Desktop 1 ให้เราคลิกตรงที่ใดที่หนึ่งก็ได้ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะกองกองเงี้ย เราก็ต้องมานั่งคอยไล่ยุบหน้าพวกนี้ ลงไปอีกรอบนึงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ ถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยหรือคำถามใดๆเนี่ยให้แอดไลน์ @ithero มาคุยกันได้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามชมคลิปต่อๆไปของพวกเรา IT Hero ได้เลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมขอ กราบขอบคุณนะครับ ครับ สวัสดีครับ